แต่ในส่วนสำคัญของผมเนี่ยที่ผมยื่นในวันนี้มันจะเป็นรายชื่อกับข้อมูล รายละเอียดเกี่ยวกับบุคคลต่างๆที่ผม จะชี้แนะให้ทางกรรมาธิการเนี่ย ไปทำการตรวจสอบ นะครับ มี10ราย ตรงนี้แหละครับเป็นประเด็นสำคัญเลย แล้วผมเชื่อว่าถ้าทางกรรมาธิการเนี่ย ได้เชิญบุคคลเหล่านี้มาทำการตรวจสอบ ก็สามารถที่จะ ได้ข้อมูล ที่จะนำไปสู่การตรวจสอบได้อย่าง ประสบความสำเร็จ สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ผม วีระ สมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน ได้ นำ ข้อมูลหลักฐานนะครับ ที่เกี่ยวกับการตรวจสอบ ดร.สุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ คือหลังจากที่ผมได้รับเรื่องร้องเรียนนะครับมาตั้งแต่ปี 2563 แล้วก็ตรวจสอบมาโดยตลอดเนี่ย หลังจากนั้นก็ได้รับทราบจากสื่อมวลชน ว่าทางคณะกรรมาธิการปปช.สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับ ซึ่งมีท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวส เป็นประธานเนี่ย ทางกรรมาธิการท่านก็ได้รับเรื่อง นะครับร้องเรียนให้ตรวจสอบ กรณีดร.สุชัชวีร์เช่นกัน ทางผมก็เห็นว่า ผมก็ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้อง ดำเนินการตรวจสอบ ตามลำพังอีกต่อไป ก็ จึง นำ ข้อมูล นะครับ ที่ คิดว่าเป็นประโยชน์ นำมามอบให้กับทางกรรมาธิการเพื่อใช้ในการตรวจสอบนะครับ นะฮะซึ่ง ก็จะมี เอกสารที่เชื่อว่าทางกรรมาธิการยังไม่มี อย่างเช่น หนังสือกู้ยืมเงิน นะครับ เพื่อไปศึกษาต่อระดับปริญญาเอก ซึ่งทางดร.สุชัชวีร์เนี่ย ทำหนังสือกู้ยืมกับทาง สถาบัน ทางมหาวิทยาลัย นะครับ นะฮะอันเนี้ย ชัดเจน แล้วก็ยังมีเรื่องการ ยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.ในปี 2553 สมัยที่ตอนนั้น ดร.สุชัชวียังไม่ได้เป็นอธิการบดี แต่ดร.สุชัชวีไปเป็นบอร์ดของการรถไฟ แห่งประเทศไทย ก็ได้ทำการยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.ในครั้งนั้นเนี่ย ซึ่ง การยื่นบัญชีทรัพย์สินในครั้งนั้นเนี่ยทรัพย์สินส่วนตัวของดร.สุชัชวีเนี่ย ไม่น่าจะถึง10 ล้าน นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นทรัพย์สินของ อดีตภรรยาดร.สุชัชวีนี่มีภรรยา2คนนะครับ นะฮะ มีภรรยาคนแรก แล้วก็หย่าร้างกันไป แล้วก็เพิ่งจะมาแต่งงานใหม่เมื่อปี 2560 แต่ในส่วนสำคัญของผมเนี่ยที่ผมยื่นในวันนี้มันจะเป็นรายชื่อกับข้อมูล รายละเอียดเกี่ยวกับบุคคลต่างๆที่ผม จะชี้แนะให้ทางกรรมาธิการเนี่ย ไปทำการตรวจสอบ นะครับ มี10 ราย ตรงนี้แหละครับเป็นประเด็นสำคัญเลย แล้วผมเชื่อว่าถ้าทางกรรมาธิการเนี่ย ได้เชิญบุคคลเหล่านี้มาทำการตรวจสอบ ก็สามารถที่จะ ได้ข้อมูล ที่จะนำไปสู่การตรวจสอบได้อย่าง ประสบความสำเร็จ นะครับในวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานคณะกรรมาธิการปปช.สภาผู้แทนราษฎรท่านพลตำรวจเอก เสรีพิศุทธ์เตมียเวสนะครับเป็นอย่างมากครับที่ให้ความกรุณา มารับ นะครับ เอกสารที่ผมขอมอบให้เนี่ยนะครับด้วยตัวท่านเองขอบคุณมากครับท่านครับ
ครับพี่น้องสื่อมวลชนที่รักครับผมธีรชัยพันธุมาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการปปช.สภาผู้แทนราษฎร ขอเรียนครับว่าเรื่องนี้เราได้มีการ ตรวจสอบและมีการสอบข้อเท็จจริงมาแล้ว1ครั้งโดยเชิญรักษาการอธิการบดี สถาบัน เทคโนโลยี พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังมาแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและเชิญอธิบดีกรมสรรพากรแต่ท่านได้ส่งรองอธิบดีกรมสรรพากรเข้ามาตรวจสอบ ประเด็นต่างๆตัวกับผมในฐานะโฆษกกรรมาธิการได้ ชี้แจงต่อสื่อมวลชนไปแล้ว1ครั้งในหลายประเด็นขอเรียนว่าการตรวจสอบนั้นเป็นการตรวจสอบการทุจริต และประพฤติมิชอบไม่ใช่เป็นการตรวจสอบทรัพย์สินหนี้สินเหมือนปปช.มันอยู่ในอำนาจของคณะกรรมาธิการปปช.สภาผู้แทนราษฎรซึ่งเดี๋ยวท่านประธานกรรมาธิการจะได้ชี้แจงเรื่องนี้ต่อไป ในส่วนตัวผมนั้น เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมได้แถลงว่าผมจะถอน เปลี่ยน ขอให้กรรมาธิการเปลี่ยนตัวผู้รับผิดชอบเรื่อง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนหน้านี้ที่ท่านประธานได้มอบให้ผมเป็นผู้รับผิดชอบในการ สอบข้อเท็จจริงหรือศึกษาในเรื่องนี้ เมื่อวานนะครับผมได้แถลงต่อที่ประชุมคณะกรรมาธิการปปช.สภาผู้แทนราษฎรนะครับขอให้เปลี่ยนตัวเนื่องจากว่าเกรงว่าจะมี ข้อที่ไม่สบายใจกับหลายฝ่ายเนื่องจากว่าผมสังกัดพรรคก้าวไกลแล้วก็พรรคก้าวไกลส่งสมัครเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ก่อนหน้านั้นท่านมอบเรื่องมาก่อนนะครับ <laughs> นะมาก่อนที่จะประกาศตัวในส่วนนี้ ส่วนในส่วนของ ผู้ที่ถูกกล่าวหาและถูกร้องให้สอบข้อเท็จจริงและศึกษานี้เป็นผู้สมัครของพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลพรรคหนึ่งดังนั้นผมก็เลยขอถอนตัวและท่านประธานที่ประชุมก็ขอถอนตัวและท่านประธานได้มอบให้กับ ท่านสสพเดิมชัยบุญช่วยเหลือ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคเพื่อไทยนะครับเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องแทนนะครับส่วนตัวผมนั้นก็จะทำหน้าที่ของกรรมาธิการในการตรวจสอบร่วมตรวจสอบเช่นกันเหมือนกับสมาชิกพรรคอื่นซึ่งเป็นฝ่ายรัฐบาลหลายท่านก็ร่วมตรวจสอบได้เหมือนกันในที่ประชุมของคณะกรรมาธิการปปช.นะครับก็คงอย่างนี้แล้วก็ความคืบหน้าต่างๆในฐานะโฆษกกรรมาธิการก็จะแจ้งให้ท่านทราบเป็นระยะระยะสำหรับเรื่องนี้เนื่องจากเป็นเรื่องที่ พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนให้ความสนใจอย่างยิ่งนะครับก็ขอขอบคุณท่านวีระ สมความคิดที่กรุณามาให้ข้อมาร้องเรียนและให้ข้อจริงเพิ่มเติมในอีกหลายประเด็นหลังจากที่เถียงเดี๋ยวเราจะไปศึกษาดูแล้วก็จะพยายามจะแจ้งให้ทราบว่าความคืบหน้าเป็นยังไงครับ
สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณคุณวีระ สมความคิดนะครับ นักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนะฮะ ได้มาส่งมอบหลักฐานเพิ่มเติมกรณีที่ กรรมาธิการปปช.ของสภาผู้แทนราษฎรนะฮะ มาทำการสอบหาข้อเท็จจริง ในเรื่องที่มีการร้องเรียนว่าคุณสุชัชวี นะครับ นามสกุลอะไรนะ สุวรรณสวัสดิ์นะครับ ทุจริตต่อหน้าที่นะครับ ซึ่งข่าวก่อนหน้านี้มักจะเน้นเป็นเรื่องของ การบัญชีทรัพย์สินเป็นเท็จอะไรต่างๆนะครับ ก็เรียนทำความเข้าใจว่า หลักคือเรื่องการทุจริตต่อหน้าที่นะฮะเมื่อทุจริตไปแล้วทรัพย์สินมันเพิ่ม มันก็เป็นการแถลงทรัพย์สินเป็นเท็จอันนั้นตามมานะครับ สำหรับ การสอบหาข้อเท็จจริงในเรื่องนี้อย่างที่คุณธีรชัย ได้ชี้แจงไว้แล้วเราเพิ่ง ทำได้1ครั้งนะครับ แล้วก็เว้นอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์หน้ามีการอภิปราย โดยไม่ลงมติอีก ก็ต้องไปเป็น ปลายเดือนกุมภานู่นนะครับถึงจะมีการสอบเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าการวิการเราเนี่ย ทำได้เฉพาะ นะวัน พุธพฤหัสที่มีการประชุมเท่านั้นนะครับเพราะต้องทำโดยกรรมาธิการ ก็ต้องทำในเวลาราชการ ไม่เหมือนตอนผมเป็นตำรวจนะ ทำได้ตลอดเวลา นะครับทุกวันไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ นะฮะกลางค่ำกลางคืนทำได้หมด ดังนั้นงานนี้นะครับ อาจจะไม่เร็วทันใจเท่าที่ควรนะครับก็เรียนผู้สื่อข่าวไว้ให้ทราบด้วยนะครับ ก็ ก่อนนี้ก็อาจจะมีข่าว ว่าคุณธีรชัยนะครับเป็น สมาชิกพรรคผู้สมาชิกราษฎรพรรคก้าวไกลและคงลงส่งลงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครด้วย อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจว่าเรื่องนี้ร้องเรียนมานานพอสมควรแล้วนะครับ นะ ร้องเรียนโดย บุคคลในมหาลัยด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าเขาขอร้องไม่ให้ผมเปิดชื่อ นะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเอกสารหลักฐานต่างๆพอสมควรที่จะทำการตรวจสอบนะครับ นะหลังจากที่รับเรื่องไว้แล้ว นะ ก็รอเวลาที่ จะบรรจุเข้าเพราะว่าวาระ ของพี่น้องประชาชนอื่นๆก็มีเยอะนี่ใช่ไหมเราไม่ได้ถือว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญกว่าเรื่องอื่นหรอกนะครับถือว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อน ก็ต้องหมายความว่าต่อคิวกันไปนะฮะ หลังจากนั้นก็มอบหมายให้คุณธีรชัยรับผิดชอบ แต่ตอนนั้น พรรคก้าวไกลยังไม่ได้ส่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับยังไม่ได้ประกาศตัวคุณวิโรจน์ นั้นคุณธีรชัยก็นำเรื่องนี้ไปศึกษา นะครับ แต่ปรากฏในช่วงหลัง เมื่อประกาศตัวแล้ว อาจจะมีเสียงซุบซิบนิดๆหน่อยๆอะไรต่างๆนั้นเป็นเรื่องการเมืองหรือเปล่านะครับ ผมก็เรียนว่าไม่ใช่เรื่องการเมืองเลยนะครับ เป็นเรื่องการสอบการทุจริตประพฤติชอบ นะ เหมือนบุคคลทั่วไปนะฮะ แต่เรื่องนี้คุณธีรชัย ก็ถือว่า ก็ต้องเอาแฟร์ๆกันนะฮะเมื่อมีเสียงซุบซิบซุบซิบแบบนี้หน่อยนะครับ เมื่อวานก็เลยขอถอนตัวในที่ประชุมกรรมาธิการนะครับ แล้วผมก็ได้มอบหมาย ให้คุณประเดิมชัยบุญช่วยเหลือนะครับ การเป็นผู้รับผิดชอบ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ